น้ำธรรมชาติพลังงานแสงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกากว่าๆนะครับ น้ำยังได้ อากาศเย็นๆอากาศหนาวครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้แต่น้ำเรายังไหล แรงดันปั๊ม ของซัมคิงนะครับเฮดร้อย แต่เราดันขึ้นมา ที่ สองพัน เมตรประมาณนี้ครับ สอง สองกิโล สองพัน เมตร เฮดร้อยแต่ดันได้การได้ของน้ำนี่ก็ บางทีมันก็น่าเหลือเชื่ออยู่ครับ ดันจากบ่อข้างล่างขึ้นมา ข้างบนภูเขา แต่ภูเขาก็ ก็ก็ไม่ไม่สูงเท่าไหร่ครับเป็นลักษณะแนวชันลาดชันขึ้นมาเรื่อยๆแต่โขดหินสวยงามมากครับบ่อหนองน้ำในวัด ภูถ้ำพระ อำเภอเลิงนกทานะครับอำเภอเลิงนกทา
ตำบลกุดแห่นะครับ
ตำบลกุดแห่ครับ วัดหลวงปู่สิงห์ คนจะจะรู้กันเยอะนะครับวัดหลวงปู่สิงห์ ก็ถือว่า เขาทำงานได้ดีมากครับ ดันดันขึ้นภูเขาได้ โดยเฮดปั๊มแทนที่เขาจะอยู่ที่ประมาณ สักแปดร้อยเมตร อันนี้ดันไปถึง สองพัน เมตรครับ น้ำก็ยังไหลครับตะวันใกล้จะลับฟ้า ก็ยังได้ ก็ประมาณนี้นะครับ พลังงานแสงโซลาร์เซลล์น่าใช้ครับ ถ้า เราจะทำการใช้เพื่องาน การเกษตรก็ขอให้ปรึกษาช่างผู้ชำนาญงาน ทุกวันนี้ก็มีช่างเก่งๆทุกพื้นที่นะครับ ให้ความรู้กับ เพื่อน ชาวเกษตรกรหรือ ผู้ที่ หลงรักพลังงานธรรมชาติจะใช้งานจากพลังงานธรรมชาตินะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามทีมงานช่างนิคมบันเทิงโซลาร์เซลล์นะครับขอบคุณครับ